ยกขึ้น ลังเล ไม่มาเหรอ งั้นฉันไปแล้วนะ นี่แกขู่ฉันเหรอ ตูม ชดใช้กรรมของแกซะ ยอมหรือยัง ถ้าไม่ยอมก็เข้ามาเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮาวาเซีย ดีจริงๆที่นายไม่เป็นอะไร เมื่อกี้ ฉันเห็นนายถูกสัตว์ประหลาดไล่ตามบนถนน เรากลัวว่านายจะเสียเปรียบ ก็เลยตามไป เป็นไงบ้าง ไม่บาดเจ็บอะไรใช่ไหม นี่มาช่วยฉันโดยเฉพาะเลยเหรอ ก็แน่สิ นายเป็นผู้มีพระคุณของเรานะ ครั้งก่อน นายรีบร้อนจากไป เราไม่ได้มีโอกาสแม้แต่พูดคำว่าขอบคุณ ครั้งนี้เลยกะจะช่วยนาย ดูสิ เจ้าคนพวกนั้นถูกพวกเราจัดการเรียบร้อยแล้วนะ พวกมันอยู่ในมือนายแล้วนะ จอร์จได้เวลานัดแล้ว ถ้ายังไม่ไปตอนนี้ จะไปสายนะ แย่ละ ขบวนรถบรรทุกของพวกเรา มันตรงเวลามาก พูดแล้วจะคืนคำไม่ได้ พวกเราไปก่อนนะ แต่ว่ารถของพวกนาย ไม่ต้องห่วง พวกเราเคยขับรถบรรทุก ฮาวาเซีย จำไว้นะ ครั้งหน้าต้องมาดื่มกับพวกเราที่ประเทศเมยให้ได้นะ ดูเหมือนว่าจะได้เพื่อนที่ไม่เลวเลยนะ พวกเขาเป็นคนดีที่จริงใจมาก จัดการยักษ์นั่นแล้วเหรอ ยังมีพี่น้องตระกูลเซียว กับพวกพลังพิสดารอีก3 ตัว ให้คนของนายไปเก็บศพให้หน่อยนะ ตายหมดแล้วเหรอ ตระกูลเซียว ครองละแวกแม่น้ำทะเลสาบ ทั่วทุกสารทิศมา10 กว่าปี ดูร้ายน่ากลัวอย่างกับเสือ ไม่นึกเลย ว่าจะล่มสลายไปในพริบตาเดียวอย่างนี้ เย่จุน นายน่ากลัวจริงๆเลย ความน่ากลัวของฉัน มีไว้สำหรับพวกศัตรูเท่านั้น นายกลัวฉันอย่างนี้ แสดงว่าเห็นฉันเป็นศัตรูเหรอ ไม่ ถึงฉันจะชอบความท้าทาย แต่ฉันก็ไม่ได้อยากหาเรื่องให้ตัวเองตายหรอกนะ บอสครับ ทำยังไงกับคนพวกนี้ครับ เอากลับไปด้วย ฉันจะขอคำแนะนำจากคุณเหอ ว่าจากนี้จะเอายังไงต่อ จริงสิ นายเห็นชิงเกอร์กับนวลนวลไหม ไม่อ่ะ แย่ละสิ พวกนายรีบไปเช็คดูสิว่า คุณเฉากับคุณหนูยังอยู่ในรถหรือเปล่า ครับผม บอส มีผู้หญิงอยู่แค่คนเดียวครับ บ้าชิบ อยู่ไหนกันนะ เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ชั่วนั่น กล้าได้ยังไง มาทำแบบนี้กับเธอ เมื่อกี้ ไม่น่าฆ่ามันให้ตายไปง่ายๆเลย เธอคงตกใจกลัวแน่ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฉันไม่กลัว ฉันรู้อยู่แล้วว่ามีนายอยู่ด้วยจะต้องไม่เป็นอะไรแน่ กอด จริงสิ นวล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 ล่ะ นวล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 ตื่นสิ มองแม่สิลูก ไม่ต้องห่วง นวลนวลของพวกเราเก่งจะตายไปเย่จูน นายว่านวลนวลเป็นอะไรไป เขาได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า วางใจเถอะคุณพ่อ เมื่อกี้หนูเห็นพี่นางฟ้าอีกแล้วล่ะ ได้กินลูกท้อเซียน แล้วก็ได้ดื่มไวน์รสหวานกับพวกเขาด้วยนะ พี่นางฟ้าเหรอ พี่นางฟ้าที่ไหนกัน นี่เป็นความลับของหนูกับคุณพ่อ บอกคุณแม่ไม่ได้นะคะ เด็กน้อยอย่างเธอก็มีความลับด้วยเหรอ จะบอกหรือให้แม่จี้เอวจ๊ะ ฮ่า <laughs> จะกระจี้จังเลย คุณพ่อ ช่วยด้วย พวกเรากลับไปพักที่โรงแรมกันเถอะ ว้าว คุณแม่หน้าแดงละ อย่าพูดเพ้อเจ้อสิลูก ส่วนเกินอีกแล้วละเรา ในเมื่อไม่มีอะไรแล้ว งั้นผมกลับก่อนนะ พ่อเลี้ยงกำลังเดินทางมา พ่อคุณไปพักผ่อนกันสักหน่อย แล้วเดี๋ยวผมรับคุณไปเจอเขานะ โบกมือ ดูเหมือนว่าฉันต้องหาแฟนสักคนแล้วล่ะ ลุงเหอ เรื่องครั้งนี้ ดีที่แจ้งผมไว้ทันเวลา และยังรบกวนให้คุณมาที่ไกลๆด้วยตัวเองอีก ผมรบกวนคุณเยอะไปเลย อย่าพูดเหมือนเป็นคนนอกสิ พ่อแม่แก ก็เป็นผู้ช่วยชีวิตฉันนะ แกก็เป็นทายาทในอนาคต สำหรับฉันแล้ว ฉันก็มองแกเป็นลูกแท้ๆคนหนึ่ง แกโชคดี ปลอดภัยกลับมาก็ดี ไม่งั้น ฉันคงทุ่มสุดตัว ล้างบางตระกูลเซียวให้ราบคาบไปเลย ถ้าต้องให้คุณทำขนาดนั้น ผมก็คงไม่เหมาะสมที่จะเป็นทายาทแล้วละมั้งครับ ฮ่าฮ่า พูดได้ดีนี่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันไม่ได้มองคนผิดนะ แต่ที่ครั้งนี้ได้ข่าวมาเร็วขนาดนี้ ก็จำเป็นต้องขอบคุณเขาคนนั้น ใครเหรอครับ เขาเป็นเพื่อนเก่าของฉัน แกก็เคยเจอแล้ว เราเจอกันอีกแล้วนะครับ คุณเย่ เช็คลาวา ไม่ต้องตกใจขนาดนั้น ในทางธุรกิจ ไม่มีศัตรูชั่วนิรันดร์หรอก มีแต่ผลประโยชน์ชั่วนิรันดร์ ถึงฉันกับจอร์จจะเป็นผู้ถือหุ้นกัน ก็ไม่ได้แปลว่า ฉันจะเป็นเพื่อนกับคุณเหอไม่ได้นี่นา แต่ผมเพิ่งจะได้เงินจากคุณไป 1,200 ล้าน แทนที่คุณจะคอยซ้ำเติม ดูผมถูกศัตรูแก้แค้น แต่กลับแจ้งข่าวเพื่อเตือนผมซะงั้น อย่างนี้มันไม่สมเหตุสมผลเกินไปละมั้ง 1,200 ล้านนั่นเป็นจำนวนที่ไม่น้อย พูดตามตรง ผมก็เจ็บปวดไประยะหนึ่งอยู่เหมือนกัน ฉันยอมมอบที่คิงแลนด์ให้นายหมดก็ไม่ได้คิดอะไร ถ้านายสามารถล้างแค้นเลือดอาฆาตของฉันได้ เลือดอาฆาตเหรอ หลานสาวฉันถูกพวกตระกูลเซียวเฉิงเปานั้นฆ่าตาย ตระกูลเซียวกับฉันเป็นศัตรูแค้นฝังลึกที่อยู่ร่วมกันไม่ได้ เมื่อ3 ปีก่อน หลานสาวฉันเพิ่งจะเรียนจบมหาลัย เดิมทีคิดจะถือโอกาสในช่วงวันหยุดมาอยู่ฉลองวันเกิดกับฉัน หลานฉันเดินเล่นในคิงแลนด์อย่างสบายๆ ใครจะรู้ว่าถูกตาต้องใจเซียวเฉิงเปาเข้า ไอ้บ้านั่นมันลักพาตัวหลานสาวฉันไป หลังได้รับข่าวแล้วก็รีบส่งคนไปตามหาให้ทั่วทะเลทรายไข่มุก สุดท้ายก็เจอศพอยู่ที่ทะเลทรายเซียวเฉิงเปารู้ตัวว่าได้ก่อปัญหาใหญ่ขึ้น ก็เลยหนีไปชั่วข้ามคืน ตั้งแต่นั้นมา มันก็ไม่กล้าโผล่หัวมาที่ทะเลทรายไข่มุกอีกเลยหลานสาวคุณตายอย่างน่าอนาถขนาดนี้ ผ่านมาตั้งหลายปี แล้วคุณไม่เคยคิดจะแก้แค้นเลยเหรอ จะไม่คิดได้ยังไง3 ปีมานี้ฉันนอนคิดอยู่ทุกคืน ว่าจะทำอะไรให้มันสะสมแก่วิญญาณหลานสาวของฉันที่อยู่บนสวรรค์แต่ยังไง ในประเทศเมยตระกูลเซียวก็เป็นหมาบ้าที่ไม่มีใครกล้ามาหยามตระกูลลาวาไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียว ยังมีลูกหลานและผู้อาวุโสอีกมากมาย พวกเขาไม่มีทางยินยอมจะเปิดสงครามกับตระกูลเซียว เพราะเด็กคนเดียวหรอก เย่จุน นายได้ฆ่าพวกหมาบ้านั่น และแก้แค้นให้หลานสาวฉัน จากนี้ไป ก็เป็นเพื่อนของตระกูลลาวาของฉันนะ พวกเราชาวยิว ไม่ค่อยเข้าใจการพูดอ้อมค้อมหรอกนะ คุณพูดมาเลยเถอะ ว่าจะให้ผมขอบคุณคุณยังไง ขอแค่เป็นสิ่งที่ผมทำได้ ไม่ว่าอะไร ผมก็เต็มใจ ก็ได้ ในเมื่อคุณจริงใจอย่างนี้ ผมจะปฏิเสธก็คงไม่สุภาพนัก ผมต้องการให้คุณถอนทุนจากคิงแลนด์ และร่วมมือกับหวานเฉิง เพื่อทำให้จอร์จพังพินาศ เอางั้นก็ได้ จอร์จเกลียดที่ผมชนะพนันได้เงินจากคาสิโน ต่อหน้าก็ไม่ได้อะไร แต่กลับยืมมือของตระกูลเซียวมาฆ่าผม ผมน่ะเกลียดคนต่ำทรามอย่างเขามากที่สุดเลย ถ้าคุณคิดจะร่วมงานกับเขาต่อไป ก็อย่ามากล่าวโทษที่ผมไม่เห็นคุณเป็นมิตรนะ ก็ได้ ผมรับปากคุณ ผมก็ไม่อยากร่วมงานกับคนที่ใจแคบเข้ากระดูกดำ และยังดูถูกชาวยิวอย่างพวกผม ผมจะถอนหุ้น และจะร่วมมือกับคุณเหอ ในการโจมตีเขา ให้เขาได้รับผลกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ เยี่ยมไปเลย ด้วยทุนของพวกเราทั้งสองตระกูล จะต้องล้มคิงแลนด์ได้หมด และทำให้คาสิโนหวานเฉิง ได้ครอบครองทะเลทรายไข่มุก ภายในปีเดียวอย่างที่หวังไว้ เย่จุน แกได้ทำผลงานชิ้นใหญ่อีกแล้วนะ ฉันจะให้คนเตรียมงานเลี้ยง พวกเราสามคน มากินดื่มด้วยกัน และอวยพรให้พวกเราร่วมมือกันอย่างมีความสุข จำเป็นต้องดื่มกันอยู่แล้ว แต่คุณเย่ เงื่อนไขที่ผมตกลงกับคุณไว้ สามารถขอร้องให้คุณตอบรับคำขอของผมอย่างหนึ่งได้ใช่ไหม คุณนี่เป็นนักธุรกิจที่ปราดเปรื่องจริงๆ ผมไม่เคยได้ยินว่าคนที่มาขอบคุณ แล้วกลับไปกลับมาอย่างนี้มาก่อน คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมอยากจะเชิญคุณ ไปเป็นแขกของคฤหาสน์ที่เขาเชิญจินของผม ลูกชายและภรรยาของเขา อยากจะขอบคุณคุณด้วยตัวเองนะ งั้นเองเหรอ ได้ยินมาว่า คุณเย่มีลูกสาวที่น่ารักมากอยู่คนนึง คุณจะพาเธอไปเยี่ยมชมดิสนีย์แลนด์ที่เขาเชิญจีนสักรอบก็ได้นะ ที่นั่นน่ะ เป็นสวนสนุกในฝันของเด็กหลายคนเลยนะครับ ได้ครับ ผมจะไป ลงจอด แม่คะ นวลนวลเคยเห็นเขาลูกนี้มาก่อน พวกเราเคยมาที่นี่แล้วหรือเปล่าคะ เราเป็นแขกที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกจ้า แต่แม่ก็รู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่มากเหมือนกัน คุณอาจจะเคยเห็นในโทรทัศน์ก็ได้ครับ คุณท่านเป็นผู้ลงทุนของฮอลลีวูดพิกเจอร์ครับ มีภาพยนตร์หลายเรื่อง ที่เลือกที่นี่มาเป็นฉากในการถ่ายทำหนังครับ ไม่น่าล่ะ วิวที่นี่สวยขนาดนี้ ถ้าไม่ถูกเอามาเป็นฉากประกอบในหนัง คงเสียดายแย่ คุณชิงเกอร์ ดูนั่นสิคะ คนเมื่อกี้ คือวิลสมิธ ที่เป็นซุปตาจอเงินใช่ไหมคะ ว้าว อย่าตกใจเตลิดอย่างนี้สิ คนอื่นเขาจะขำเอานะ ไม่หรอกครับ นี่เป็นเรื่องปกติครับ ภูเขาทั้งแถบนี้ก็เป็นทรัพย์สมบัติของตระกูลลาวาทั้งหมดครับ บาร์และบ้านพักตากอากาศ ที่อยู่ด้านบน ก็เป็นแหล่งนัดพบยอดนิยมของคนดังเลยนะครับ มีคนมากมายที่ขับรถมาหลายชั่วโมง เพื่อมาวิ่งที่นี่ ก็เพื่อที่จะได้พบกับเหล่าดารานี่แหละครับ ว้าว จอห์นนี่เดปนี่นา พ่อไอดอล พ่อเทพบุตร สลังเฮโย นายก็น่าจะเข้าใจว่าบางทีแฟนคลับก็ควบคุมสติตัวเองไม่ได้ ที่แท้ เธอก็เป็นพวกบ้าดาราสินะ ทำไม หึงเหรอ พวกเขาน่ะหล่อกว่านายนั่นแหละความจริง เชอะ แต่ในด้านมาเท่ดูดี ไม่มีใครเทียบนายได้เลยนะ นายดีที่สุดแล้ว ถึงแล้วครับ ขอเชิญทุกท่านตามผมมาครับ เป็นครอบครัวที่ใหญ่จริงๆ คุณเย่ คุณนายเย่ ยินดีต้อนรับครับ ผมจะแนะนำสมาชิกในบ้านของผมนะครับ นี่คือภรรยาของผม แอลลาวา ลูกชายผมและภรรยาของเขา ทางนั้นคือลูกสาวผม2 คนกับลูกเขย เด็กๆ6 คน นี่คือหลานชายหลานสาวผมเองครับ คุณเย่ เอนิยาเป็นลูกสาวที่ผมรักมากที่สุด เขาถูกไอ้ชั่วเซียวเฉิงเปานั้นฆาตกรรม ผมกลับไม่ได้แก้แค้น เพราะว่าผลประโยชน์ของครอบครัว นี่เป็นความอัปยศที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ คุณได้ฆ่าพวกตระกูลเซียว และได้แก้แค้นให้พวกเรา พระคุณในครั้งนี้ ตระกูลลาวาจะจดจำไว้ตลอดไปครับ ตั้งแต่ที่เอนิยาจากไป หัวใจของฉัน ก็ได้ตายตามไปด้วย ฉันใช้ชีวิตอยู่มาได้ เพราะความแค้น และเกลียดชังมาจนถึงตอนนี้ ฉันบอกกับตัวเองไว้ว่า จะต้องได้เห็นคนที่ล้างบางตระกูลเซียวให้ได้ ขอบคุณนะคะคุณเย่ เอนิยาที่อยู่บนสวรรค์ จะต้องปกป้องคุ้มครองคุณและครอบครัวของคุณอย่างแน่นอนค่ะ สองพี่น้องตระกูลเซียว ได้ทำความผิดร้ายแรง ที่สมควรแก่ความตายครับ อีกอย่างที่ผมจัดการพวกเขา ก็เป็นเพราะความไม่พอใจส่วนตัว ก่อนหน้านี้ ผมไม่รู้เรื่องราวของคุณกับพวกเขาด้วยซ้ำ ดังนั้น ไม่ต้องถือว่าเป็นพระคุณอะไรหรอกครับ ไม่ว่ายังไง คุณก็เป็นผู้มีพระคุณของครอบครัวเรา ได้โปรดรับคำขอบคุณที่จริงใจจากพ่อคนนี้ด้วยครับ